สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม พบปะกันนี่ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ พรานศักดิ์ พาเลาะท่งครับพี่น้อง จูตับกันแล้ว อือฮึ จะพอโดดไปล่ะ อืมอืม อืม ก็เห็นพ่อแม่พี่น้อง ถามหาหลายผู้หลายคนอยู่นะครับเนาะ เป็นหยัง ยังกินดิบแบบนี้ คือบ่ จวดจังน้อยในว่าซั่นว่า มื้อนี้จัดให้จังน้อยพี่น้อง นะครับ จัดให้อยู่ แต่ว่าโชว์โดนบ่ได้ YouTube เดี๋ยวเพิ่น พิงเด้ โอ้ยลอยกินจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดได้เนาะให้เนาะ ท่ามกลางบรรยากาศ ไอ้น้องกระทุ่มครับพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันแซ่บๆจวด บ้า ตัวนี้ไงดิวะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เนื้อ เป็นเนื้อติดมันนะครับ เนี่ย ตับก็ตับล้วนๆเด้ เอาเราลองเนื้อติดมันนี่มากัน โอ้ อืม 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 อย่าเฝ้าตกเด้อฝนเนี่ย กินอิ่มกัน ตัวนี้เป็นเอ่อ บ่ได้กินกับเขาได้พี่น้องเด้อ ซอยจุแบบสดๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ กล้องเขาบ่ได้มานำครับ มีแต่ อันนั้นสิละ โซ่โดนบ่ได้ อืม โอ้ ตับก็หวานดีพี่น้อง ตับหวานหวาน อืม ไปไปมามาอย่างนี้ ตับเบิดก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยบัด โอ้โห สำหรับ พ่อแม่พี่น้องครับผม ที่ว่ามักพรานศักดิ์ว่า เออ เอาจักหน่อยเนี่ยว่าท่านว่า จวกลงไป นี่ครับมาเด้อมาเด้อทุกผู้ทุกคนครับ โอ้ โอ้โห จะบ่ได้หัวหัวแล้วพี่น้องเอ้ยบัดเนี้ย อันนี้ก็มันก็บ่เป็นหยังหรอกครับ เพราะว่าขวดจริง ของเพิ่นอยู่หม่องหนึงจริงเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็เลยใส่อันขวดโพลิลิตรมาอีกเทื่อนึงอีก บ่อยากให้เห็นปานใดดอกบ่อยากออกคลิปอย่าจะหลอกลอกเลียนแบบแบบเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปว่าเห็นบ่ พรานศักดิ์ จนว่าดิ้นรั่วแล้วบ่เนี่ย อย่าสามารถ เลียนแบบเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับการกินเหล้าหรือว่ากินอันนี้ก็ตามละสิ่งมึนเมาเป็นสิ่งที่บ่ดีแต่ว่าอันนี้ กินได้ครับพี่น้องครับนี่ อ้าโถ โอ้ คักเลยพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องคิดว่าจังไดเนาะความคิดเห็น ของคลิปคลิปนี้เนาะครับเนาะ หนึ่ง การกินเหล้า สอง การกินดิบ แล้วก็เป็นเนื้อหมูเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแม่พี่น้องคิดว่าจังไดจังไดก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อครับ พรานศักดิ์ พาเลาะท่ง สองโป้เข้ากับพี่น้อง เดี๋ยวบอกแห้งหลายหรอเพิ่นสิได้ยิน ตัดบ่ตัดดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องคิดว่าคือบ่ครับ มันเป็นน้ำธรรม <laughs> ธรรมดาซื่อๆ แต่แต่ว่าผมทำท่าซื่อๆนี่ มันเป็นจังไดเนาะ พ่อแม่พี่น้องว่าคือบ่ มันนี่จังไหนน้ำเป่าแม่ กินน้ำเปล่าเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำเปล่าธรรมดาซื่อๆแต่ว่าก็นี่แหละครับ บทสรุปแล้วคือว่าพรานศักดิ์ พาเลาะท่งนี่ สามารถเฮ็ดได้ทุกอย่างทุกแนวอยู่ แม้ตั้งแต่ว่า เราบ่มีก็เฮ็ดให้มีจนได้ล่ะ แต่ว่าเป็นน้ำเปล่า น้ำปลา มาก็นี่เบิดแล้ว ก็นี่ก็นี่แหละครับแต่ว่าถ้าว่าเรื่องปลานี่ แต่ว่าเรื่องปลานี่พรานศักดิ์หาได้เองโดยตรงครับ จะได้เอาเรื่องแน่แต่หมูนี่แหละ นะครับเนาะ โอ้ย เพื่อความม่วนซื่นสนุกสนานเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ เอฟ ซี และพรานศักดิ์ พาเลาะท่ง จะนี้จะก็ติดตามต่อไปพี่น้องครับนี่อ่างน้องกระทุ่มนี่ ผมก็ต้องตั้งกล้องไว้แบบนี้ ผมอยู่โรงพยาบาลแห่เบิ้งบัด จะไงจะติดตามต่อไปครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามได้รับชมครับผมพรานศักดิ์พาเลาะท่งครับผมสวัสดีครับ สองโป่งคือเขา